สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ ตอนนี้เรามาใส่บาตรด้วยกันนะครับ พี่น้อง ตอนนี้พระ เดินเลยไปแล้ว เดี๋ยวท่านกำลังเดินกลับมานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
แล้วนะคะ
<laughs>
ไปใส่บาตร
เรา ตื่นสายกันเลย <laughs> ไม่ใช่สายเตรียม
ผมกลับแล้ว นั่งลูกนั่ง
ไปแล้วนะครับ พระท่านไปแล้วนะฮะ โมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะพี่น้องนะ น้อยได้ทำบาตรยามเช้าอากาศสดใส
รับส่ง
สดชื่นแจ่มใสนะครับ
ของใส่บาตรนะคะ เพื่อไม่ให้หนักเกินไป
ท้องฟ้าอากาศก็ รู้สึกมันเหมือนอึมครึมจะมีพายุใหม่ที่เข้าไทยเราน่าจะมีนะพี่น้องแต่ว่า ฝนทิ้งช่วงอีกแล้วฝนตกทิ้งช่วง ทิ้งช่วงก็คือแห้งแล้งนะครับ แต่โซนนี้ก็ยังชุ่มชื่นอยู่แต่ว่า สำหรับ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาก็ลำบากเพราะว่า ก็ต้องอาศัยน้ำ นะอาศัยน้ำในการหล่อเลี้ยงข้าวพืชสวนนาไร่อาศัยข้าวเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นความหวังของพี่น้องเกษตรกรก็คือพระพิรุณฝน ที่จะเรามาโปรยปลายสู่พื้นพระแม่ธรณีนี้นะครับ สำหรับคลิปใส่บาตรนี้เต่าทอง ชาแนลเขาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมแล้วอย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ